จากบ้านพักหลังแรกและหลังที่สองของฟาร์มค่ะ ถัดมานะคะคือร้านยูครีมเป็นร้านจำหน่ายครีมนมแกะแท้ซึ่งเราเป็นที่แรกในการนำนมแกะมาผลิตเป็นไอศครีมคุกกี้และยังมีสินค้าอีกมากมายนะคะถือเป็นของฝากชั้นดีและต้องห้ามพลาดค่ะเมื่อมาถึงเดอะซีเนอรี่วินเทจฟาร์มใกล้กับร้านยูครีมนะคะคือร้านชิปปี้ชิปเป็นร้านขายของที่ระลึกเราก็มีสินค้านะคะให้เลือกซื้อมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อเด็กเลี้ยงแกะตุ๊กตาแกะหลากหลายแบบ สำหรับตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าสู่ในบริเวณของบ้านพัก บ้านพักของฟาร์มนะคะมีทั้งหมดเก้าหลังให้บริการค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากจะเข้าพักสามารถสอบถามพนักงานบริการของเราได้นะคะและต้องขออนุญาตหยุดการบรรยายสักครู่ค่ะเพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้เข้าพักด้านในค่ะ
บ้านครีมเหรอ ร้อนไหมจ๊ะคุณนาย
สำหรับบริเวณทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นคอกแกะหลังใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านของแกะทุกๆวันนะคะ หลังจากที่ฟาร์มของเราปิดแกะที่อยู่ข้างหน้าฟาร์มก็จะรีบวิ่งกลับมานอนพักผ่อนนะคะตรงบริเวณนี้ถัดจากนั้นนะคะจะเป็นคอกแกะสายพันธุ์ต่างๆ ที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศ ซึ่งฟาร์มของเรานะคะมีแกะทั้งหมด สิบสอง สายพันธุ์ค่ะ ถัดมาด้านซ้ายมือนะคะ ที่อยู่ในคอกจะเป็นแม่วัวนมของทางฟาร์มชื่อว่าเจ้ามอสนะคะกับเจ้าโอริโอค่ะ เราจะมีพนักงานนะคะมาคอยรีดนมของเขาเพื่อนำน้ำนมไปเป็นอาหารเสริมให้กับลูกแกะเพราะว่าแม่แกะบางตัวในฟาร์มของเรานั้นมีน้ำนมไม่เพียงพอให้ลูกแกะกินค่ะ ถัดมานะคะทางด้านซ้ายมือเช่นเดียวกันนะคะ ที่อยู่ในกรงจะเป็นสุนัขต้อนแกะนะคะ สายพันธุ์สตรองอายค่ะนำเข้านะคะมาจากนิวซีแลนด์เพื่อนำมาใช้นะคะในการแสดงโชว์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรอบบ่ายสองโมงนะคะ เราจะมีการแสดง Scenery Sheep and Dog Show โชว์แกะและสุนัขต้อนแกะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจชมการแสดงของเรานั้น เพียงท่านละสองร้อยบาทค่ะ การแสดงของเรานะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มในห้องแอร์เย็นฉ่ำทุกท่านจะได้พบกับโชว์สุนัขต้อนแกะกลางทุ่งโชว์แกะกายกรรมต่างๆ เช่น แกะตาทิพย์แกะบวกเลข แกะล้อห่วงไฟ โชว์ตัดขนแกะ โชว์แกะหลากหลายสายพันธุ์จากทั่วทุกมุมโลก และปิดโชว์นะคะด้วยความน่ารักแสนรู้นะคะ ของสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์บอร์เดอร์คอลลี่ค่ะ ถ้าหากสนใจชมการแสดงของเรานะคะ สามารถซื้อบัตรได้นะคะทุกจุดบริการของเรานะคะ ถัดมาทางด้านขวามือนะคะ ที่อยู่ในรูปชิงช้าสวรรค์จะเป็นม้าแคระพันธุ์เชตแลนด์โพนี่นำเข้าจากฝรั่งเศส อายุเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี การเลี้ยงดูก็ง่ายค่ะ กินหญ้าฟางแครอทเป็นอาหาร ถัดมาด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นกิจกรรมยิงธนูค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ กิจกรรมนี้ก็สามารถมาร่วมสนุกได้นะคะ เพียงชุดละหนึ่งร้อยบาท โดยเราจะมีลูกธนูให้ทั้งหมด สิบ ลูก ถ้าภายใน สิบ ลูกนี้นะคะ ยิงแม่นเข้าตรงกลางหน้าแกะเราก็จะมีของรางวัลให้ ทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นกิจกรรมให้อาหารแกะทุกท่านนะคะ สามารถนำบัตรเข้าชมฟาร์มมาแลกหญ้าให้อาหารแกะได้ฟรี นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีกิจกรรมค่ะป้อนนมลูกแกะป้อนแครอทม้าแคระเพียงกิจกรรมละ สามสิบบาทให้ร่วมสนุกกันอีกด้วยนะคะ ถัดมานะคะบริเวณด้านหน้าฟาร์มของเรานะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารฮันนี่ซีนคิทเช่นเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ สิบโมงถึงสามทุ่มมีทั้งอาหารไทยอ อาหารยุโรปและสเต็กแกะนะคะ ให้เลือกทานค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นตู้อนุสาวรีย์นะคะวัวแกะเป็ดซึ่งถือเป็นโลโก้ประจำฟาร์มของเรารายการก็จะมีกิจกรรมขี่ม้าให้บริการค่ะสำหรับคุณหนูคุณน้องนะคะน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบ กิโลกรัมขี่ม้ารอบละ สามสิบ บาทสำหรับผู้ใหญ่นะคะน้ำหนักไม่เกิน หกสิบ กิโลกรัมขี่ม้ารอบละ หกสิบ บาทค่ะ ถ้าสนใจกิจกรรมขี่ม้านะคะ ซื้อบัตรได้ที่ซุ้มเกตทางด้านซ้ายมือค่ะ